นี้นะครับผู้พันก็ขอให้ พวกเราโชคดีนะครับในการดำรงชีวิตต่อไป นอกรั้ว ของกองทัพบกนะครับจงเก็บความภาคภูมิใจตรงนี้ไว้นะครับไปบอกกล่าวพี่น้องครอบครัว ว่าชีวิตหนึ่ง พวกเราได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายได้สมบูรณ์แบบพวกเราคือกำลังที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ขอให้พวกเราโชคดี ขอบคุณ
ภายหลังที่ฐานปฏิบัติการภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษพันโทจักริดขุริรังผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 11 หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรนารีเปิดเผยระหว่างคณะสื่อมวลชนส่วนกลางลงพื้นที่ภูมะเขือติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนการป้องกันประเทศโดยระบุว่าปัจจุบันเราสามารถยึดคืนพื้นที่ของอธิปไตยได้และได้ทำลายสะพานหรือบันไดและกระเช้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกัมพูชาไม่สามารถเพิ่มเติมกำลังขึ้นมาบนภูมะเขือได้โดยขณะนี้ทหารไทยได้วางกำลังอยู่บนภูมะเขือเพื่อป้องกันการขึ้นมาของฝ่ายกัมพูชาซึ่งรวมระยะทางยึดพื้นที่ภูมะเขือคืนได้รวม 25 ฐานระยะทาง 1.4 ตารางกิโลเมตรโดยเป็นการปฏิบัติของกองทัพไทยประกอบด้วยกองทัพอากาศกองทัพบกและหน่วยรบพิเศษได้ทำการฝึกและร่วมใจกันในการปฏิบัติภารกิจจนสามารถยึดภูมะเขือคืนได้โดยใช้เวลาการปฏิบัติตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ทั้งนี้กัมพูชาแทรกซึมเข้ามาโดยลุกล้ำเข้ามาช่วงปี 2551 แต่มีกำลังไม่มากสำหรับกระเช้าของกัมพูชาที่ใช้ลำเลียงสิ่งอุปกรณ์ทางทหารขึ้นมาบนยอดภูมะเขือนั้นเราทำลายไปเรียบร้อยแล้วปัจจุบันเหลือซากให้เป็นอนุสรณ์เพื่ออนาคตข้างหน้าพื้นที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่ที่เปิดให้ประชาชนขึ้นมาเยี่ยมชมประวัติของทหารที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจยึดครอบครองพื้นที่แห่งนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ เมื่อถามว่าห้วงการปฏิบัติภารกิจมีการปลุกขวัญและให้กำลังใจลูกน้องอย่างไรบ้างพันโทจักริดเผยว่าการให้กำลังใจมีสองส่วนคือส่วนของผู้บัญชาการตั้งแต่หัวหน้าชุดผู้หมู่ผู้หมวดหมู่กองผู้พันจนถึงผู้บัญชาการทหารบกได้ให้กำลังใจผู้ที่ปฏิบัติภารกิจนี้รวมทั้งกำลังใจจากประชาชนที่สื่อสารมาจากสื่อต่างๆและการนำสิ่งของมามอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เมื่อถามว่าหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกทางเราพร้อมหรือไม่ พันโทจักริดกล่าวว่า ปัจจุบันเราได้เตรียมการในทุกด้าน ทั้งด้านของกำลังพลที่มีอยู่ และการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา รวมทั้งมีการเตรียมการเรื่องถนน มีการเตรียมการการปฏิบัติยุทธวิธีต่างๆ ซึ่งเราได้เตรียมการและตั้งซ้อมไว้หมดแล้ว เมื่อถามว่าหากการลงนามสันติภาพมีข้อกำหนดให้มีการถอนทหารออกจากพื้นที่ของทั้งสองฝ่าย พันโทจักริดกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชา แต่ในส่วนของผู้ปฏิบัติหน้างานมีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตย ซึ่งจะดูแลเต็มที่และไม่ถอนกำลัง
ปลายยอดภูมะเขือนะครับที่เป็นที่ตั้งของ บันไดของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ กระเช้าของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้ในการ เคลื่อนย้ายกำลัง สิ่งอุปกรณ์ขึ้นมาบริเวณภูมะเขือซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราสามารถยึดได้เบ็ดเสร็จแล้วแล้วก็ได้ทำลาย ทั้งสะพานแล้วก็ ทั้งกระเช้าเนี่ยออกไปเรียบร้อยแล้วไม่สามารถเพิ่มเติมกำลังหรือขึ้นมาบนภูมะเขือได้นะครับและปัจจุบันเนี่ยกำลังของเราเนี่ยก็ได้วางกำลัง อยู่บนภูมะเขือได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับป้องกันการขึ้นมาของฝ่ายตรงข้าม ถ้ามองไปนะครับด้าน ซ้ายมือของผมนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยคือพลานหิน8ก้อนพลานยาวก็เป็นพื้นที่ที่เราทำการ ยึดควบคุมได้แบบเบ็ดเสร็จเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับก็คือปราสาทพระวิหารนะครับ ด้านข้างนะครับก็คือตามาเลียนะครับช่องโดนอาวนะครับที่อยู่ในภูมิประเทศตรงนี้ครับ ระยะทางทั้งหมดในส่วนของ พื้นที่ที่เรายึดภูมะเขือได้เนี่ยก็คืออย่างที่แจ้งไปก็คือ25ฐานนะครับ 1.4 ตาราง กิโลเมตรนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ
ขอให้เล่าการปฏิบัติการเข้าตีได้ไหมฮะในวันที่เกิด
ในส่วนของการปฏิบัตินะครับเป็นการปฏิบัติของ กองทัพไทยนะครับก็คือซึ่งประกอบไปด้วยในส่วนของทั้งกองทัพอากาศกองทัพบกรบพิเศษ นะครับ ทำการฝึกนะครับแล้วก็ร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติ จนสามารถยึดภูมะเขือตรงนี้ได้นะครับ โดยใช้เวลานะครับในการปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่วันที่24จนถึงวันที่28ตามห่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
ในช่วงการปฏิบัติการนี้เราได้ให้กำลังใจทหารยังไงบ้าง
ในส่วนของการปฏิบัติเนี่ย ในเรื่องของการให้กำลังใจเนี่ยมันก็มีทั้งสองส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือส่วนจากผู้บัญชาเองผู้บัญชาเนี่ยก็คือไล่ตั้งแต่ ผู้หัวหน้าชุดผู้หมู่ผู้หมวดผู้กองผู้พัน จนถึง ท่าน ผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็ให้กำลังใจ ผู้ที่ปฏิบัติในภารกิจนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือกำลังใจจากพี่น้องประชาชนนะครับ ที่สื่อมาทั้งในส่วนของ จากสื่อต่างๆแล้วก็การนำสิ่งของมามอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับ
สัมภาระต่างๆนี่ถือเป็นของ
อันนี้คือกระเช้าของฝ่ายตรงข้ามนะครับที่เขาใช้ลำเลียงสป.ขึ้นมาพื้นที่ภูมะเขือนะครับเราก็ได้ทำลายไปเรียบร้อยแล้วครับ
การที่ตั้ง
ก็ทำเป็นอนุสรณ์ให้กับ เผื่ออนาคตข้างหน้าพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนจะได้ขึ้นมาดู เกียรติประวัติของพี่น้องทหารนะที่ได้ร่วมกันปฏิบัติจน สามารถยึดครอบครองพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จครับ อันนี้ข้อมูลที่เท็จจริงเนี่ยก็คือเป็นการแทรกซึมเข้ามา ลุกล้ำเข้ามาน่าจะช่วง ปี51นะครับแต่มีกำลังไม่เยอะครับในห่วงนั้น
จะมีการ
อย่างที่นำเรียนไปก็คือปัจจุบันเนี่ยของเราเนี่ยได้เตรียมการในทุกเรื่องนะครับทั้งในเรื่องของกำลังพลที่มีอยู่นะครับการสนับสนุนจากผู้บัญชาการเตรียมการในเรื่องของถนนการเตรียมการในเรื่องของการปฏิบัติยุทธวิธีต่างๆเราได้เตรียมการซักซ้อมไว้หมดแล้วครับ อ๋อเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของผู้บัญชาแต่ในส่วนของผมเนี่ยที่ปฏิบัติหน้างานเนี่ย มีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยครับ
พันโทจักริดได้กล่าวถึงคำพูดที่ว่าการได้มาซึ่งภูมะเขือว่ายากแล้ว แต่การรักษาจะทำได้ยากกว่า รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องรักษาพื้นที่นี้ไว้ โดยกล่าวว่าอย่างแรก เรื่องของการปฏิบัติที่ทำให้เราสามารถยึดภูมะเขือมาได้นั้น เป็นภารกิจที่ต้องใช้แรงกายแรงใจของพี่น้องทหารหาญทุกนาย ในการเข้าปฏิบัติ มีการวางแผนการเสียเลือดเสียเนื้อจนกว่าจะได้พื้นที่มาได้สำเร็จรวมถึงพื้นที่ภูมะเขือเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางทหาร ที่ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายกัมพูชาอยากจะยึดครอง เพื่อผลทางการปฏิบัติ ฉะนั้นการได้มาถือว่ายากไปแล้ว แต่การรักษาก็ยากยิ่งกว่า เพราะว่าทางยุทธวิธีเราจะต้องยึดครอบครองไว้ให้ได้ เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามมีความต้องการยึดพื้นที่ตรงนี้คืน ซึ่งมันจะยากกว่าตอนที่เราได้มาเพราะตรงนี้เป็นจุดสูงคมที่เราสามารถตรวจการการปฏิบัติของฝ่ายตรงข้าม และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทางทหารต้องการยึดครอง เพื่อผลสำเร็จทางการทหาร ล่าสุดเพจกองทัพบก Royal Thai Army ได้เผยคลิปสุดประทับใจของทหารแนวหน้าที่ร่วมสู้รบปกป้องประเทศชาติ หลังวันนี้ได้ปลดประจำการแล้ว โดยเผยว่า บทสรุปของชัยชนะ ขอบคุณน้องพลทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ ผู้พันขอเป็นตัวแทนผู้บังคับบัญชา ตัวแทนของพี่น้องประชาชน มากล่าวขอบคุณน้องๆทหารที่ปลดประจำการน้องๆจงภาคภูมิใจในการปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมา ที่เราทำหน้าที่รักษาอธิปไตย ดำเนินการเข้าปฏิบัติยึดพื้นที่จากฝ่ายตรงข้ามกลับมาสู่ประเทศไทย พื้นที่ภูมะเขือแห่งนี้ ชีวิตหนึ่งพวกเราได้ทำหน้าที่ชายชาติทหารได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทน เสียสละ จนวันนี้ทำให้มีรอยยิ้มให้กับประชาชนสุดท้ายนี้ผู้พันขอให้พวกเราโชคดีในการดำรงชีวิตต่อไป นอกรั้วของกองทัพบก จงเก็บความภาคภูมิใจอันนี้ไว้ไปบอกกล่าวพี่น้องครอบครัว ว่าชีวิตหนึ่งพวกเราได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายได้สมบูรณ์แบบ พวกเราคือกำลังที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ขอบคุณ ซึ่งภายหลังคลิปนี้ต่างมีชาวเน็ตแสดงความชื่นชมพร้อมให้กำลังใจทหารกล้ามากมาย บางบอกว่าขอบคุณทหารกล้าทุกท่านค่ะ น้องๆคือวีรบุรุษที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองไทยค่ะ จงภูมิใจในความดีที่ทำ เช่นเดียวกับประชาชนคนไทย ที่ภูมิใจในตัวน้องๆค่ะ ปลดแล้วขอให้เป็นประชาชนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักประเทศไทยทุกๆคนนะคะ รบชนะคราวนี้เราได้ผู้กล้าวัยหนุ่มที่สู้ไม่ถอย ภายใต้การวางแผนและอำนวยการนายทหารในเขตพื้นที่ปะทะจริงๆ ภูมิใจกับน้องๆและครอบครัวมากนะคะ น้องๆคือวีรบุรุษที่ปกป้องประเทศชาติ ปลดประจำการอย่างสง่างาม ขอให้น้องๆทุกคนมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านนะคะ หรืออีกความเห็นที่บอกว่า เราแนวหลังภาคภูมิใจในตัวของลูกทหาร ทหารพราน ตชด.ทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ
ผู้พันก็ขอ เป็นตัวแทนของผู้บังคับบัญชาตัวแทนของพี่น้องประชาชนมากล่าวขอบคุณกับน้องๆทหารเนี่ยที่กำลังจะปลดประจำการนะครับ น้องๆจงภาคภูมิใจในการปฏิบัติ ในช่วงที่ผ่านมาที่เราทำหน้าที่รักษาอธิปไตย ดำเนินการเข้าปฏิบัติยึดพื้นที่จากฝ่ายตรงข้ามกลับมาสู่ประเทศไทยก็คือพื้นที่ภูมะเขือแห่งนี้นะครับชีวิตหนึ่ง นะครับพวกเราได้ทำหน้าที่ ของชายชาติทหารได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความอดทนด้วยความเสียสละจนทำให้วันนี้เนี่ย มีรอยยิ้มให้กับประชาชนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผู้พันก็ขอให้ พวกเราโชคดีนะครับ ในการดำรงชีวิตต่อไป นอกรั้ว ของกองทัพบกนะครับ จงเก็บความภาคภูมิใจตรงนี้ไว้นะครับ ไปบอกกล่าวพี่น้องครอบครัว ว่าชีวิตหนึ่ง พวกเราได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายได้สมบูรณ์แบบ พวกเราคือกำลังที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ขอให้พวกเราโชคดี ขอบคุณ
เป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับที่ได้ปกป้องประเทศชาติครับ ขอบคุณพี่หมู่พี่จ่าครับพี่น้องๆที่ร่วมรบมาด้วยกันครับ
ครับขอบคุณผู้บังคับบัญชาขอบคุณพี่หมู่พี่จ่า ครูฝึกที่ อบรมผม ให้มีระเบียบวินัย ปลดประจำการไปผมจะ นำระเบียบวินัยนี้ไปใช้และเป็นคนดีของสังคม ต่อไปครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20%สินค้า Top News ส่วนลด 10%ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%